สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะมื้อนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะแม่เพ็ญกา มีแนวทางนะคะฮานอยของทุกๆสำนัก มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องนะคะก็จะเป็นสรุปแนวทางฮานอยของทุกสำนักเนาะ ที่ให้แนวทางมาทุกวันจะอยู่ในคลิปเดียวนี้เด้อค่ะ ดูให้จบนะคะ เบิ่งคลิปนี้จะยาวแน่เนาะค่ะ เบิ่งดีๆ แล้วก็เบิ่งให้จบค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอเอาไปเทียบใส่กันหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เอาเนาะ เอฟ ซี ทางช่องค่ะแม่เพ็ญเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะแม่เพ็ญก็ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าเนาะค่ะก็คือการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ สิ่งใดที่แม่เพ็ญเฮ็ดผิดพลาดไปแม่เพ็ญเว้าบ่ถูกบ่ต้อง หรือว่าแม่เพ็ญเฮ็ดหยังบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยไปทาง เอฟ ซี ทางช่องก็แล้วกันเนาะแล้วก็หลงๆลืมๆก็ขอโทษกับ ทุกๆเซียนทุกอาจารย์ด้วยบางเทื่อเพิ่นให้ตัวเลขตัวหนึ่งมาแม่เพ็ญก็อ่านเป็นตัวหนึ่งบางเทื่อ เพิ่นให้ตัวเลขตัวหนึ่งมาแม่เพ็ญก็อาจจะไปเขียนออกเป็นตัวหนึ่งจั่งซี้นะแม่เพ็ญก็หลงๆลืมๆก็ขอโทษหลายๆเนาะ บางเทื่อก็อาจจะเป็นความบกพร่องของแม่เพ็ญเองค่ะ เนาะขอโทษไปยังทุกท่านก็แล้วกันทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ผลงานของวันที่สิบอ่าวันที่ยี่สิบเก้ากันก่อนเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ มีทั้งสี่เซียนนั่นแหละรวมครบจบทุกเซียนอยู่ในคลิปนี้นะคะอย่าลืมค่ะเบิ่งให้จบเบิ่งดีๆเนาะเดี๋ยวจะถามหาอีก เอามาเบิ่งผลฮานอยพิเศษบนออกที่หกสามห้าล่างออกสองสอง นอยปกติบนออกสองสี่สองล่างออกสี่หก นอย วี ไอ พี บนออกศูนย์ศูนย์ห้าล่างออกสามห้านะคะ เอฟ ซี ของ ผลงานเมื่อวานนี้เนาะ ค่ะมาเบิ่งค่ะเจ้าแรกค่ะของพี่ประหัสให้วิ่งรูดหนึ่งกับสองเนาะค่ะเมื่อวานนี้สองมาค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าสองมาสองน้อยเนาะน้อยพิเศษและปกติค่ะ ส่วนของเซียนอุดรเมื่อวานนี้สามกับสี่วิ่งลูดมาทั้งสองตัวเนาะจับคู่เข้าที่อ่า บ่จับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ ของเซียนอุดรวิ่งลูดก็เข้าสองตัวแต่ว่าเขาจับคู่บ่เข้าคือกันค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เจ็ดกับแปดบ่มาค่ะบ่เข้า เซียนโคราชให้หนึ่งกับสามมาตัวรองที่สามจับคู่เข้าที่สองนอยก็คือสามห้า นอยพิเศษและนอย วี ไอ พี นั่นเองเนาะเข้าสองนอยค่ะ ส่วนเลขมีที่มาฮานอยแยกนะคะ ทำผลงานออกมาได้วิ่งรูดสองนอยเนาะค่ะ ก็คือนอยพิเศษและนอย วี ไอ พี ส่วนจับคู่เขาที่สามห้าของนอย วี ไอ พี ค่ะ ของตาปากน้ำโพทำผลงานออกมาได้สองนอย แต่ว่าจับคู่บอเขานะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวมสามกับสี่ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าเสียดายจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดหนึ่งกับสองวิ่งรูดมาที่สองจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้หลุดแล้วหลังจากเขามาสามงวดติดต่อกันเนาะ ของอาจารย์สวัยวิ่งรูดฮานอยรวมสามกับเจ็ดมาที่สามเสียดายที่จับคู่บ่เข้าเนาะบ่มีห้า พ่อเกลียงให้สี่กับสามมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าชุดรองก็คือสี่สองนอยปกตินั่นเองเนาะ ของแม่ลิ้วให้สี่กับสองตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่สี่สองค่ะ นอยปกติค่ะ เข้าหนึ่งนอยชุดเน้นนะคะ แล้วก็ของสุดใจพารวยให้สามมาเม็ดเดียวสามมาค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ได้ผลงานของแต่ละเซียนแต่ละสำนักที่ผ่านมากันแล้วค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สามสิบสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดมื้อนี้กันต่อเลยเนาะค่ะ เจ้าแรกก็คือของพี่พหัสนั่นเอง ฮานอยวันนี้วิ่งรูดที่สี่กับสามตัววิ่งตัวรูดเน้นสี่รองสามนะคะ จับคู่ที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด แล้วก็สามเก้านะคะ ของพี่พหัสค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะ ชุดเน้นสองตัวก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด และสี่เก้าค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้พี่พหัสให้วิ่งรูดเข้าตัวรอง แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะเนาะ ของพี่พหัสจับคู่บ่เข้าหนึ่งกับสองเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้สี่กับสามเน้นสี่เมื่อวานนี้เน้นหนึ่งเนาะ ชุดเน้นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้าเนาะ ชุดรองสามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด และสามเก้านะคะ ได้แล้วก็มาต่อที่ ของเซียนโคราชกันเลย วันนี้เซียนโคราชให้วิ่งรูดสองกับสามเน้นสามรองสองเนาะจับคู่ที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ และสามแปดค่ะ ชุดเน้นก็จะเป็นที่ อ่า เน้นไปที่สามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามสี่ และสามแปดค่ะ ของเซียนโคราชวันนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เซียนโคราชให้วิ่งรูดหนึ่งกับสามตัววิ่งตัวรูดมาที่สามตัวรอง จับคู่เข้าสองน้อยเนาะค่ะ ก็คือสามห้าตรงๆของนอยพิเศษและ วี ไอ พี นั่นเองเนาะ ของเซียนโคราชทำผลงานออกมาได้สองนอยนะคะ เมื่อวานนี้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้แล้วค่ะ ของเซียนโคราชและก็ของพี่ผัดเนาะ วันนี้แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของสองเซียนค่ะ พหัส channel และเซียนโคราชเนาะ เซียนโคราชเน้นสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองแปด เน้นสี่คู่รองสี่คู่นะคะ ได้แล้วเนาะ ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่กันเลย วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดที่หนึ่งกับศูนย์ เน้นหนึ่งรองศูนย์ จับคู่ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และศูนย์ห้าเนาะ วันนี้เน้นไปที่หนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่นั่นเองค่ะ ของเซียนเชียงใหม่นะคะ ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ เซียนเชียงใหม่ให้เจ็ดกับแปดตัววิ่งตัวรูด บอเข่าเนาะทั้งสองตัวเมื่อวานนี้หลุดนะคะของเซียนเชียงใหม่ ส่วนวันนี้ให้หนึ่งกับศูนย์เน้นหนึ่งรองศูนย์ชุดเน้นหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ชุดรองศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และศูนย์ห้าค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดรกันเลย วันนี้เซียนอุดรให้สี่กับห้าจับคู่ให้สี่อ่า ตัววิ่งตัวรูดเน้นสี่รองห้าชุดเน้นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้าชุดรองห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก และห้าเจ็ดนะคะเนาะของเซียนอุดรค่ะ วันนี้วิ่งรูดเน้นสี่รองห้า ชุดเน้นสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สาม และสี่ห้าชุดรองก็คือ ห้า ศูนย์ ห้าหนึ่ง และห้าหก ห้าเจ็ดค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูดที่สามกับสี่ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะเนาะส่วนวันนี้วิ่งรูดสี่กับห้าเน้นสี่นะคะ เอฟ ซี อ่ะได้แล้วแคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรและเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ฮานอยเนาะของเซียนอุดรและเซียนเชียงใหม่ค่ะ ได้แล้วก็พาไปต่อค่ะ เอฟ ซี มาต่อที่ฮานอยรวมสุดใจพารวยวิ่งรูดวันนี้ค่ะ เจ็ดเม็ดเดียวเนาะ จับคู่ที่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ ให้มาวิ่งรูด เจ็ดเม็ดเดียว ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดที่ สาม เม็ดเดียว สามมาเนาะ สามมาสองน้อย แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ วันนี้ให้เจ็ดเม็ดเดียว จับคู่ที่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ เก้าสี่ นะคะ ของสุดใจพารวย ไปต่อที่ของแม่ลิ้ว แม่ลิ้ววันนี้ให้มาวิ่งรูดที่ หนึ่ง กับ สอง ชุดเน้น ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง ห้าสอง หกสอง เก้าสอง ชุดล่องก็จะเป็น ห้าหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เอ่อ เจ็ดสอง เก้าศูนย์ เนาะ กันเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง และ ห้าห้า นะคะ ฮานอยรวมแม่ลิ้วค่ะ วันนี้เนาะ วิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง ส่วนเมื่อวานนี้แม่ให้วิ่งรูด สี่ กับ สอง ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่ให้เขาชุดเน้นก็คือ สี่สอง นั่นเองเนาะค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง คือเก่าชุดเน้น ศูนย์ หนึ่ง สอง เอ่อ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สอง แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ กันเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ ห้า ห้า เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยแล้วก็แม่ลิ้ววันนี้ค่ะ ฮานอยเนาะ เด็ดๆแม่นๆนะคะ อย่าพลาดชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ด้วย ไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี ของพ่อเกลียงวันนี้ให้มาวิ่งรูดที่ สอง กับ หนึ่ง เลขวินมี สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองเนาะ ชุดเน้น สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ชุดรอง แปด เจ็ด กับ แปด เก้า นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะแนวทางฮานอยรวมของพ่อเกลียงเนาะ วิ่งรูดบนล่าง สอง กับ หนึ่ง วิน สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ชุดเน้น สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด กัน เลขตัวกันก็คือ แปด เจ็ด และ แปด เก้า นะคะ ของพ่อเกลียงนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้ สี่ กับ สาม ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวอยู่ จับคู่เขาชุดล่องนะคะ ก็คือ สี่ สอง นั่นเองเนาะ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด มื้อนี้ก็อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเพิ่นว่าขอหยุดก่อนเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเพิ่นหลุดหลายงวดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นขอหยุดก่อน แม่เพ็ญเลยว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าขอหยุดก่อนเนาะ ก็ได้มาแค่ฮานอยค่ะ เอฟ ซี สู้ๆไปนำกันเด้อ ให้กำลังใจเพิ่นนำกันค่ะ เพิ่นย้าน เอฟ ซี จะเสียเงินนำเนาะค่ะ มาเบิ่งของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วันนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดเจ็ดกับแปด จับคู่ หกสอง สองหก เจ็ดสี่ สี่เจ็ด แปดสี่ สี่แปด สามแปด แปดสาม ชุดเลขวินมีหกเจ็ดแปด สองสามสี่นะคะ เอฟ ซี หกเจ็ดแปด แล้วก็สองสามสี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้หนึ่งกับสองวิ่งรูดมาตัวเดียวเนาะก็คือสองนั่นเอง แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ วันนี้ให้เจ็ดกับแปดค่ะ ชุดเน้นหกสองสองหก เจ็ดสี่สี่เจ็ด แปดสี่สี่แปด แปดสามสามแปด ชุดวินมีหกเจ็ดแปด สองสามสี่ค่ะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาของพ่อเกรียงและอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดวันนี้กันเด้อค่ะ ฮานอยรวมค่ะ แคปหน้าจอเอาจ้าได้แล้วก็ไปต่อกันนะคะ เอามาต่อของอาจารย์ไสวเนาะค่ะ กะฮานอยรวมวันนี้อาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดที่เจ็ดกับหนึ่ง จับคู่ให้วันนี้จะไม่มีตัวประกบนะคะ เอฟ ซี จับคู่ให้มามีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก ตัวกัน สามศูนย์ สามเก้า และเจ็ดหกนะคะ เนาะ ตัวกันค่ะ ของอาจารย์ไสวให้มาเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ค่ะ ตามนี้นะคะ เอฟ ซี ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดมาที่สามนะคะ แต่ว่าเสียดายที่บ่มีหาเนาะ คันมีหาจะเข้าสองน้อยค่ะ สามมาเด่นสามเนาะ มาสามค่ะ ส่วนวันนี้ก็วิ่งรูดที่เจ็ดกับหนึ่งเนาะ วันนี้ไม่มีตัวประกบมาฝากเลย มีแค่จับคู่มาให้เลยค่ะ เจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะคะ เอฟ ซี ตัวกันก็คือ สามศูนย์ สามเก้า และเจ็ดหกค่ะ ได้แล้วไปต่อของอาจารย์ไสวกันเลย เออไปต่อของตาปากน้ำโพกันเลยเนาะ ได้ของอาจารย์ไสวแล้วไปต่อของตาปากน้ำโพกันจ้า วันนี้วิ่งลูดที่เจ็ดกับศูนย์จับคู่ที่หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาให้วิ่งลูดศูนย์กับสามตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนมื้อนี้ให้วิ่งลูดที่เจ็ดกับศูนย์จับคู่ที่หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเนาะ แล้วก็เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาฮานอยแล้วแคปหน้าจอเอาของอาจารย์ไสวและตาปากน้ำโพนะคะฮานอยรวมวันที่สามสิบวันนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวจะพาไปต่อมาต่อที่ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะค่ะ ก็คือเจ้าแรกก็คือของเขาฝากมาวิ่งลูดฮานอยพิเศษให้สองกับสามจับคู่ให้สี่คู่สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่งส่วนฮานอยปกติให้ลูดสามกับสี่จับคู่ที่สามสี่ สามห้า สี่สี่ แล้วก็สี่ห้าส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดสี่กับเจ็ดจับคู่สี่ห้า สี่แปด เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดเด้อค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ เขาฝากมาเนาะให้มาทำผลงานออกมาได้ วิ่งลูดมาสองนอย นอยพิเศษและนอย วี ไอ พี ส่วนตัวจับคู่ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะ ก็คือนอยอ่า วี ไอ พี นั่นเองเข้าที่สามห้าล่างตรงๆนะคะ ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยค่ะ ช่วงนี้เข้าทุกวันเนาะค่ะของฮานอยแยก เขาฝากมาค่ะ ของตากับเขาเนี่ยรุดแน่เนาะ อ่ะ ได้แล้วของเขาฝากมา ไปต่อของตาปากน้ำโพกันเลยค่ะ นี่มาแล้วค่ะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้นอยพิเศษให้ลูดสองกับห้าจับคู่ที่สองเจ็ด สองศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ฮานอยปกติให้หนึ่งกับสี่จับคู่ที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดหกกับเจ็ดจับคู่ที่หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งเด้อค่ะเนาะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาก็ทำผลงานวิ่งลูดออกมาได้สองนอย นอยพิเศษและนอยปกติเนาะ แต่ว่าเสียดายที่จับคู่บ่เข้าเนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนมื้อนี้ก็ได้ครบจบทุกเซียนทุกสำนักไปแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอไปนำกันค่ะ ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาสวยๆงามๆไปนำกันเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อย ตาปากน้ำโพและเขาฝากมาวันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ปังๆกันเด้อจ้าแม่เพ็ญกะบ่มีหยังดอกแต่ละมื้อมาฝากมาต้อน มีแต่แนวทางเนาะค่ะ ก็คือลาว ฮานอย แล้วก็รัฐบาลไทยเนาะ ฝากเข้ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ช่องนี้เป็นช่องน้อยๆ ถ้าลงคลิปไปถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะบ่เด้งขึ้นเด้อเนาะ ช่องใหญ่เพิ่นลงไปแล้วมันจะทับถมกันค่ะ นี่ค่ะ อ้าว แคปหน้าจอเอาค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของลุงโชคดี ยายหน่อย แล้วก็พ่อเกรียงได้อัปเดตมาให้ใหม่เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญลงพร้อมของลุงโชคดีให้เบิ่งเนาะ แล้วก็สุดใจพารวย ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ทุกๆช่องทุกๆคลิปด้วยนะคะเนาะ บ่ว่าจะเป็นคลิปแนวทางฮานอยหรือลาวพัฒนา ฝากด้วยจ้า สวัสดีค่ะ